สวัสดีนะครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะ เจอกันที่สามแยกกกทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ อันนี้ก็สายแล้วนะ 8-9 โมงแล้วนะครับนะฮะแต่ก็เมื่อคืนนี้ก็ ฝนตกครับเมื่อวานนี้ก็ตกนะครับ ตกที่ลมเก่านะฮะ แต่ว่าที่ตลาดแกงเซี่ยวก็ไม่ตกนะครับ ไม่ตก ก็ถือว่าปลอดโปร่งไปนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับ การเตรียมตัวก่อนที่จะเปิดร้านนะครับ ที่จะไปขายของตลาดนัดนะครับ ซึ่ง ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันอยู่แล้วล่ะนะครับ ร้านเก่าๆเนี่ยรู้อยู่แล้ว แต่ว่าร้านใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับสำหรับการที่จะออกไปขายของนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ในการ ขายเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เราจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่อุปกรณ์เสริมที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์อยู่นะครับ หลายตัวเหมือนกันเป็น10ตัวนั่นแหละนะฮะ ซึ่งมันก็อาจจะมีขาดตกเพิ่มมาในบางส่วนบางร้านที่ จะเป็นจะต้องหาอุปกรณ์เสริมพวกนี้เข้ามาใช้มาช่วยในการเปิดร้านให้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ
จะมาซื้อผักด้วย
อันดับแรกเลยนะฮะ ก็คือเต็นท์นะครับ เต็นท์พับหรือเต็นท์ขายของของเราเนี่ยนะฮะ
นี่ทาน
จะเป็น ร้านใหญ่ก็อาจจะใช้โครงนะครับ โครงเต็นท์ที่มี ขนาดถ้าล็อกหนึ่งของผมเนี่ยตลาดผมก็จะคือเต็นท์จะอยู่ที่
แกงส้ม
3x3 นะครับนะฮะเวลาซื้อนะครับ แนะนำให้ซื้อเต็นท์พับ
กลัวได้ลื่นจ้ะ
3x3 นะครับนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยมันจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ใครโทรมานะครับ ผมไลฟ์สดอยู่นะฮะเดี๋ยวปฏิเสธไปก่อนนะครับ
อยู่คนเดียวเนี่ยนะ เราไปกินกับแม่
ถ่ายคอนเทนต์เนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นร้านปลาหมึก
ถ่ายเสร็จก็ห้อยไว้หน้าบ้านเดี๋ยวก็หายไปเอง
ก็คือ จะมีการเตรียมอุปกรณ์อย่างเต็นท์พับอย่างเงี้ยนะฮะเต็นท์พับหนึ่งเลยคือเต็นท์พับ2โครงเหล็กอะไรโครงเหล็กพวก
ฮะ ทำลงตลอดก็
ตั้งโต๊ะพวก โครงที่ใช้ในการโชว์สินค้าอย่างเงี้ยนะครับ3 คือโต๊ะนะครับโต๊ะสำหรับวางสินค้านะฮะซึ่งโต๊ะเนี่ยก็จะมีขนาด3x3
หยุดไม่ได้หรอก
เมตรนะครับ3เมตรกว้างอาจจะเมตรหนึ่งหรือกว้างเมตร20นะครับแต่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ3เมตรเท่าๆกับเต็นท์พับเลยนะฮะอย่างเต็นท์พับเนี่ยมีหลายขนาดนะครับแนะนำให้ใช้ 3x3 เป็นหลักนะครับ 3x3 เป็นหลักแล้วส่วนสีผ้าใบเนี่ยให้ดูให้เหมาะกับสินค้าที่เราขายนะครับ จะเป็น หมู เนื้อไก่อะไรประมาณนี้จะใช้เป็นสีแดงนะครับสีแดงแต่ว่าเวลาเรา รับเงินทอนเงินแล้วก็ดูดีๆนะฮะพอดีผ้าเต็นท์มันสีเนี่ยมันก็เลยบางทีมันจะพาดกันได้นะครับมันจะกลืนกันไปหมดเลยสีนะฮะ นะครับ ก็ จะมีโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กสำหรับโชว์สินค้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านผ้าเนาะร้านเสื้อผ้าหรือพวกที่มี เหมือน gift shop อะฮะต้องแขวนของนะครับโต๊ะนี่มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับโต๊ะวางสินค้านะครับนะฮะ แล้วก็ ขาโต๊ะแผงลอยนะฮะขาโต๊ะมันก็นั่นแหละมันก็ชุดเดียวกับโต๊ะนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบสามารถถอดประกอบได้นะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้แบบเป็นพับแต่เป็นพับมันก็ยังเกะกะอยู่นะครับถ้าถอดประกอบนี่มันสามารถที่จะเก็บได้ง่ายนะครับหรือถ้าบางร้านเนี่ยก็จะใช้ร่มนะฮะ ใช้ร่มเป็นตัวเสริมนะครับในการบังแต่ว่าร่มตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่า 1คือมันไม่สวย2มันตั้งร้านยากเพราะมันต้องคอยย้ายตามแดดนะฮะแล้วก็3คือบางทีเนี่ย มันไปปักเต็นท์ร้านข้างๆนะฮะเต็นท์ขาดนะครับซึ่งมันก็เดี๋ยวนี้มันต้องปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการตั้งร้านการใช้อุปกรณ์ใหม่หมดนะครับจะแนะนำให้เป็นเต็นท์พับนะครับขนาด3x3 ก็จะพอดีกับล็อกของตลาดพอดีนะฮะ นะครับแล้วก็ ตัวต่อมาก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปูโต๊ะนะครับจะเป็นแคร่ไม้ไผ่แคร่ไม้ไผ่จะเป็นม้วนนะครับเขาจะจำหน่ายเป็นม้วนเมื่อก่อนเนี่ยแคร่ไม้ไผ่นี่ที่เขาเอาไปใช้สำหรับกั้นทำดักปลาอะไรพวกนี้นะฮะนะครับแต่ว่าเรามาดัดแปลงปูโต๊ะนะครับแต่ถ้าเป็นร้านที่ต้องการความเรียบก็จะใช้เป็นไม้อัดนะครับแนะนำให้ซื้อนะครับซื้อไม้อัดแท้นะฮะไม้อัดแท้ ถ้าเป็นกระดาษอัดเวลาเรามาใช้งานกับตลาดนัดเวลาโดนฝนโดนอะไรเนี่ยมันจะพองแล้วก็เสียหายได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตะแกรงนะครับพวกตะแกรงพวกอุปกรณ์โชว์หุ่นอุปกรณ์แต่งร้านพวกป้ายนะครับนะฮะแล้วเสริมมาก็จะมีพวกสายไฟหลอดไฟอันนี้นะ สายไฟหลอดไฟนี่ก็ถือว่ายังจำเป็นอยู่เพราะเราใช้ ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับขายไปจนถึงทุ่มเนี่ยนะครับบางทีอาจจะมืดแล้วก็อาจจะต้องเปิดไฟในการโชว์สินค้านะครับนะ ซึ่งบางท่านก็จะสงสัยว่าถ้าเอาไฟมาแล้วก็จะมาเก็บค่าไฟเพิ่มจริงๆถามว่า เราเก็บในส่วนของ อุปกรณ์ที่มันกินไฟหนักๆนะครับกินไฟหนักๆเช่น พัดลมแอร์นะครับพัดลมแอร์พวกเครื่องปั่นที่มันมีความแรงสูงๆนะครับแล้วก็พวกหม้อต้มหม้อทอดเตาย่างอะไรพวกนี้นะครับก็จะเก็บปกตินี่จะเก็บตัวละ50 บาทเลยนะครับแต่ว่าเราก็พิจารณาไปตามความเหมาะสมว่า โอเคมันจะ เหมาะกับร้านไหมนะครับสินค้าไหมบางทีก็ช่วยนะครับบางทีก็ช่วยเก็บ20 บาท10 บาทอะไรเงี้ยนะฮะก็ดูความเหมาะสมด้วยนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นไหมที่จะต้องเอาของพวกนี้มาใช้เพราะว่าพวกนี้มันดึงไฟเยอะนะครับนะฮะ แล้วก็พวกที่จะมองไม่ค่อยเห็นก็คือจะเป็นอุปกรณ์พวก switching นะครับ switching นี่ก็ดึงไฟ แรงเหมือนกันนะครับ switching ที่เขาเอามาใช้สำหรับ บางทีเอามาชาร์จแบตเตอรี่จริงๆเขามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับแต่คนเล่นเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะเอามาใช้ในการ เปิดเพลงนะครับเปิดเพลงแล้วก็ เอามาเปิดฟังแต่ว่าช่วงเวลาในตลาดนะครับมันก็ไม่ค่อยได้เปิดกันหรอกนะครับเพราะว่าขายของบางทีผมก็ขอความร่วมมือเพราะว่าไม่อยากให้ไปรบกวนร้านอื่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับแต่หลักๆเนี่ยส่วนอื่นที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสินค้าของเราเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วนะครับจะเป็นหม้อไหเตาแก๊สเตาย่างเตาปิ้งอะไรก็แล้วแต่อันนั้นมันเป็น ส่วนของสินค้าที่เราจะต้องเตรียมตัวไปขายนะครับนะอันนี้เราก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมนะครับ แต่หลักๆที่มันจะต้องมีคือเต็นท์บางคนเนี่ยไม่มีเต็นท์ก็ได้ไปหาข้างหน้าเดี๋ยวนี้มันไม่มีนะฮะเมื่อก่อนจะมีให้เช่าร่มนะครับเช่าร่ม สำหรับ ขายของแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับก่อนที่จะออกตลาดนัดนะครับวันนี้เจอกันนะครับที่สามแยกกกทรนะครับวันศุกร์นะฮะวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์นะครับเจอที่สามแยกกกทรที่เดียวนะครับวันนี้มีพิกัดเดียวเลยนะครับไม่ได้มีหลายที่นะครับ